สไลด์นี้นะครับเป็นสไลด์สำหรับการสอนในห้องประถมนะครับ ในห้องประถมนะครับจะแตกต่างจากห้องเริ่มต้นการเรียนรู้ ห้องเริ่มต้นการเรียนรู้เป็นการคัดแยกคนที่สนใจกับไม่สนใจนะครับ คนที่สนใจจะเข้ามาสู่ห้องประถมนะครับ เนื่องจาก แอปพลิเคชัน อี ทเวนตี้โฟร์ Mall มันเป็นแอปของการเรียนรู้นะครับ เราไม่ได้เป็นแอปที่มาให้คนต้องลงทุนแล้วถึงจะได้เงินไปเรื่อยๆ แล้วก็ลงทุนไปเรื่อยๆ ไม่ใช่นะครับ เราเป็นแอปที่สิ่งที่ต้องลงทุนคือเวลา นะเพราะฉะนั้นโดยโดยเวลามาตรฐานที่เราใช้กันทั่วไปก็คือประมาณหนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มในของแต่ละวัน ซึ่งจะมีการสอนที่แตกต่างกันนะครับ ในคลาสนี้เรียกว่าชั้นประถมนะครับ ชั้นประถมจะให้ความรู้กับทุกท่านที่เข้ามาเกี่ยวกับดังนี้นะครับ ให้มองว่าแอปพลิเคชันนะครับ เว็บไซต์ Eat ทเวนตี้โฟร์ Mall มันคือธุรกิจนะครับ มีอาคารสำนักงาน ที่แบ่งเป็นการทำงานแต่ละแผนกแต่ละชั้น ชั้นที่หนึ่งนะครับ ชั้นที่หนึ่งก็คือ การขายธุรกิจเว็บไซต์นะครับ การขายธุรกิจ e-commerce การขายธุรกิจการตลาดออนไลน์ การขายธุรกิจห้างออนไลน์ แล้วแต่ศัพท์ที่เราจะใช้ที่เหมาะสมกับผู้ฟังนะครับมันมันเราไม่อาจจะใช้คำศัพท์ว่า e-commerce กับคนทุกคนได้ บางคนเราอาจจะต้องเปรียบเทียบกับตลาดนัดนะครับ เพื่อให้เขาเห็นภาพ ซึ่งชั้นหนึ่งจะมีหน้าที่ตรงนี้นะชั้นหนึ่งจะมีหน้าที่ขายธุรกิจเว็บไซต์แอปพลิเคชันตัวนี้ ให้กับบุคคลทั่วไป การสื่อสารเหตุผล การขายระบบการขายธุรกิจเว็บให้กับคนทั่วไป มีเหตุผล ที่เหมาะกับบุคคลธรรมดา ชั้นที่สองนะครับเป็นการขายธุรกิจเว็บให้กับเจ้าของธุรกิจเจ้าของสินค้าและบริการต่างๆ โดยเหตุผลที่เราจะต้องคุยกับคนที่เป็นลูกค้า ชั้นที่สองก็เป็นเหตุผลที่แตกต่างจากชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สามนะครับจะเป็นในส่วนของเป็น business owner แล้วก็มีกลยุทธ์ด้วย strategy คือกลยุทธ์นะครับ คนที่ มี ความเข้าใจสูงขึ้นมา แล้วเข้าใจ มี inner ว่าตัวเองคือเจ้าของแอปพลิเคชันอย่างแท้จริง แล้วก็เข้ามาเรียนในเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆ เพื่อนำกลยุทธ์ต่างๆ ไปใช้งานกับเจ้าของกิจการต่างๆ กับนะครับบุคคลทั่วไปต่างๆ ซึ่งมันจะเป็นความรู้ใน step ที่สูงขึ้นไปอีก ชั้นที่สี่นะครับจะเป็นเรื่องเว็บสามนะครับ เว็บสามนี่ก็ต้องอยู่ในระดับการเรียนของแอปพลิเคชันเราเนี่ยในระดับมัธยมขึ้นไปนะครับ เราถึงจะให้สามารถชั้นที่สี่ได้นะครับ ใจนี้มันลงเป็นคริปโตนะครับแต่จริงๆที่เราเรียกกันคือเว็บสามนะครับ ชั้นที่ห้านะครับ Business Development นะครับ Business Development ก็คือการที่เอาตัวเองจากความรู้ทั้งหมดที่เรามี สามารถที่จะไปบูรณาการ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจห้างร้านต่างๆนะครับกิจการต่างๆ องค์กรต่างๆ โดยใช้ตัวเราองค์ความรู้เราที่มี และใช้เครื่องมือของแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน อี ทเวนตี้โฟร์ Mall เป็นเครื่องมือในการประสานนะครับ อาจจะหนึ่งหน่วยงาน สองหน่วยงาน สามหน่วยงาน หรือมากกว่านั้นก็ได้ แต่โดยใช้เราเป็นกาวเชื่อม โดยใช้แอปเป็นตัวประสานนะครับ นี่คือชั้นที่ห้าที่เรียกว่า Business Development เพื่อให้เห็นภาพชัดกว้างๆนะครับ ได้เข้าใจว่าแล้ว อี ทเวนตี้โฟร์ Mall เนี่ยมันเป็นเว็บไซต์อะไรกันแน่ หนึ่งเลยนะครับ มันเป็นเว็บไซต์ที่สามารถจัดจำหน่ายสินค้าได้ ครับสองเมื่อคุณซื้อเว็บแล้วเนี่ยคุณจะกลายเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณสร้างธุรกิจให้ตัวเองได้ ก็ตัวคุณเองนั่นแหละจะเป็น ซี อี โอ ตัวคุณเองนั่นแหละจะเป็นผู้บริหารนะฮะ อันที่สามนะครับคือการพัฒนาธุรกิจ เมื่อคุณคุณเป็น ซี อี โอ นาน คุณมีความรู้ในการสร้างธุรกิจแล้ว ทำทำซ้ำๆทำบ่อยๆ จนเกิดความเชี่ยวชาญชำนาญแล้ว คุณก็สามารถทำตัวเองไปสู่ในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจได้ ในการพัฒนาธุรกิจนี้หมายความว่าพัฒนาธุรกิจอื่นๆนะครับ โดยใช้ตัว อี ทเวนตี้โฟร์ มอล ดอท คอม เป็นสื่อกลางในการเข้าไปพัฒนาแผนกนั้นองค์กรนี้ธุรกิจนั้นมาผนวกกับธุรกิจนี้ โดยใช้นะครับ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall เป็นสื่อกลางนะครับ นี่คือในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจ ซึ่งเราจะให้ความรู้ในแต่ละระดับแตกต่างกันไปอยู่แล้ว ทีนี้มาย้ำนะครับว่าแล้ว อี ทเวนตี้โฟร์ Mall คืออะไร อี ทเวนตี้โฟร์ Mall คือเครื่องมือ e-commerce คือห้างออนไลน์ มี ระบบนายหน้าเป็นของตัวเอง ซึ่งแตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่นๆทั่วไป ระบบนายหน้าหรือ Affiliate ของเรานะครับ แบ่งเป็น ห้า step นะซึ่งระบบนายหน้าอื่นๆ แพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยจะมีเพียงแค่เลเวลเดียวหรือ step เดียวนะครับ ซึ่งระบบตัว ห้า step นี้เราออกแบบมาเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall ซึ่งเราเรียกมันว่า Union Network นะครับ อันนี้แหละครับคือหนึ่งในกลยุทธ์ที่ทำให้ผู้ประกอบการหรือตัวเรามีรายได้แบบ Passive Income นะครับ อย่างที่ทุกคนเรียนรู้นะครับจากห้องเริ่มต้นว่าเราจะทำให้ตัวเราเองมีรายได้เดือนละ สามหมื่น บาทได้อย่างไร ตรงนี้คือกรอบนะครับ คือกรอบที่ทุกคนจะต้องฝึกแล้วก็ทำให้ได้ อันแรกเลยครับต้องมีความรู้ก่อน การที่เราจะหาเงินเดือนละ สามหมื่น ได้เนี่ย เราไม่ได้ไปเป็นลูกจ้างใครใช่ไหมครับ เราหาเงิน สามหมื่น ได้ด้วยตัวเราเอง เพราะฉะนั้นตัวเราต้องมีความรู้ก่อน แล้วเราจะมีความรู้ได้นั้นนะครับ เราต้องมีเวลาที่จะเรียนรู้ อย่างที่พวกเราเจอกันทุกวันตอนหนึ่งทุ่มนะครับ หรือใครจัดตารางเวลาไว้อย่างไรก็ตาม ต้องมีวินัยในการเข้าไปเรียนรู้นะครับ ในห้างรุ่นพี่เขากำหนดไว้ว่าวันไหนเวลาไหนเราก็ต้องตรงต่อเวลานั้นๆนะครับ แล้วโฟกัสเป้าหมายหมายความว่า เมื่อเราเข้าไปเรียนแล้วให้ตั้งใจมันใช้เวลาไม่นานหรอกครับ ประมาณ ยี่สิบห้า นาที สามสิบ นาทีก็เสร็จละ จบละ เราก็ต้องโฟกัสมันอยู่กับมันตั้งใจฟัง ฟังแล้วจับประเด็นนะครับ ฟังอย่างใส่ใจ ไม่ใช่ฟังแบบผ่านๆ ไม่เช่นนั้นคุณจะไม่ได้อะไร แล้วคุณจะเสียเวลาเรียนซ้ำซาก คุณก็จะไม่สามารถนำไปใช้หาเงินเดือนละ สามหมื่น ได้ ข้อที่สอง ใช้เครื่องมือให้คล่อง ไม่ว่าจะเป็นตัวโทรศัพท์มือถือเองนะครับ การกดปุ่มต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ ในโทรศัพท์มือถือเราต้องใช้ให้คล่อง รวมถึงตัวแอปพลิเคชันนะครับ ตัว อี ทเวนตี้โฟร์ Mall นะครับ เราต้องเล่นแอปเยอะๆนะครับ เพื่อให้ตัวเราเนี่ยสามารถเข้าใจฟังก์ชันต่างๆ เพราะแอปมันมีฟังก์ชันเยอะมาก เราต้องเล่นเยอะๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่จำเป็นต้องสอน เราสามารถเล่นแล้วเราก็เรียนรู้ได้ด้วยตนเอง แตะไปดูไปจำไปแล้วเราจะเข้าใจมันเองครับ ข้อที่สาม การสร้างอาณาจักรของตนเอง อันนี้มีความสำคัญมากๆ เหมือนทุกคนที่เข้ามาในห้องประถมนะครับ ต้องผ่านห้องเรียนรู้มาก่อนถูกไหมครับ ห้องเรียนรู้เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่เราต้อง copy ไปให้ได้ แล้วส่วนประถมนี่ก็เช่นกันที่เราต้อง copy ไปให้ได้ ทุกคนต้องสร้างอาณาจักรของตัวเองนะครับ ต้องไปบอกคนแนะนำคนเชิญชวนคนให้เข้ามาในการที่จะสร้างอาณาจักรตัวเองให้เขามารู้จักแพลตฟอร์ม อี ทเวนตี้โฟร์ Mall นะครับ เมื่อเรายิ่งมีอาณาจักรของตัวเองใหญ่เท่าไหร่มากเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าในอนาคตเราจะมีรายได้แบบ passive income มากเท่านั้นนะครับ มันเป็นความจำเป็นนะ แล้วในเวอร์ชันต่อช่วงนี้นะครับ เราใช้วิธีการ copy คือ copy จากสิ่งที่ผมทำได้เลยนะครับ copy จากในห้างรุ่นพี่ได้เลย ข้อที่สี่ การสร้างอาณาจักรนะครับ แชร์ลิงก์รับรายได้ คือกลุ่มคนที่ไม่พร้อมลงทุน คือใน อี ทเวนตี้โฟร์ มอล ดอท คอม นะครับ เป็นเว็บไซต์ เป็นแอปพลิเคชัน เป็น e-commerce ที่ไม่จำเป็นต้องเสียเงินก่อน แล้วถึงจะเอาไปสร้างรายได้ได้นะครับ ไม่จำเป็น ทุกคนสามารถลงทะเบียนเป็นแชร์ลิงก์รับรายได้ได้ แล้วในส่วนนี้นะครับ จะทำให้ตัวอาณาจักรของเราเองมันกว้างขึ้น เขาไม่ลงทุน เขาไม่ซื้อเว็บ เขาไม่ซื้อธุรกิจ ไม่เป็นไร เขาอาจจะไม่พร้อมก็ได้ ให้เขาเอาไปขายก่อน เขาขายได้สามคน เขาก็สามารถมาซื้อเราได้ละ เห็นไหมครับ แต่เราก็ต้องให้ความรู้เขาเหมือนกัน คนที่จะซื้อหรือคนที่จะไม่ซื้อ เราก็ต้องให้ความรู้เขา เพื่อให้เขาสามารถเอาไปใช้ทำมาหากินได้ ข้อที่ห้านะครับค้นหากลุ่มเป้าหมายแล้วติดต่อประสานงานทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ผมจะใช้วิธีการทำออฟไลน์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับออนไลน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน ออฟไลน์เนี่ยก็ใช้ทุกวิถีทางเลยนะครับเท่าที่จะคิดออก ไปติดต่อคนนั้นไปติดต่อองค์กรนี้นะครับคุยกับคนแถวบ้านคุยกับร้านแถวบ้านคุยกับผู้นำชุมชนคุยกับประธานองค์กรต่างๆนะครับนั่นก็คือออฟไลน์นะครับส่วนออนไลน์ก็ส่งข้อความนะครับไปตามเฟซตามเพจตามอะไรพวกนี้นะครับแล้วออฟไลน์เนี่ยแม้กระทั่งการโทรศัพท์หลังจากเราหาข้อมูลได้แล้วก็ถือเป็นออฟไลน์นะครับ ข้อที่หกการตั้งเป้าให้กับตัวเองและลงมือทำทุกวันสมมุติผมตั้งใจว่าผมจะต้องโทรหาคนให้ได้สามสิบคนต่อวันนะครับผมก็ไปดูตามเพจต่างๆซึ่งตามเพจขายสินค้าต่างๆเนี่ย เขาก็จะมีเบอร์โทรอยู่แล้วผมก็โทรไปนำเสนอเว็บไซต์นะครับเป็นนำเสนอธุรกิจให้เขามาเป็นเจ้าของเว็บ e-commerce เป็นของตัวเองนะผมก็โทรไปคุยกับเขาหรือผมอาจจะใช้วิธีการในการส่งข้อความทาง inbox ไปยังเจ้าของสินค้าต่างๆผมตั้งเป้าไว้ว่า วันละสามสิบรายนะครับผมก็ต้องทำทุกวันวันละสามสิบรายนะฮะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ มันจะตอบสนองกับเราได้คือการทำงานพวกนี้มันเป็นเรื่องทางสถิตินะครับ สามสิบรายเนี่ยอาจจะไม่เกิดผลแต่เมื่อทำอ่าสามสามเก้านะครับเดือนหนึ่งเกือบพันรายนะครับเดือนหนึ่งเกือบพันรายเนี่ยเขาตอบกลับมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน รายก็สิบคนละเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราตั้งเป้านะครับ แล้วทีนี้มาพูดถึงเรื่องรายได้นะครับอย่างที่เราเคยคุยกันในห้องเริ่มต้นนะครับว่าเราจะมีรายได้ สามหมื่น ได้อย่างไร วิธีการที่ง่ายและเร็วที่สุดนะครับคือการขายเว็บไซต์ขายธุรกิจเว็บขายธุรกิจแพลตฟอร์มไปยังประชาชนทั่วไป นะครับ เราขายไปเนี่ยให้เขามีเครื่องมือในการเอาไปใช้ในการทำมาหากินเราขายไป หกพัน เราได้ค่าคอมมิชชั่น สองพัน สองพัน หาร สามหมื่น เท่ากับ สิบห้า ราย เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับถ้าเราต้องการคนประมาณ สิบห้า คนเราก็ต้องส่งไปประมาณสัก ติดต่อสื่อสารไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ราย มีผลตอบรับกลับมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ สิบห้า คนนะครับนี่คือหลักการคิดนะฮะหลักการทำงาน แล้วทีนี้เราไม่ได้ขายได้แค่ประชาชนทั่วไป เราขายให้กับเจ้าของธุรกิจสินค้าและบริการได้ด้วย เมื่อเราขายตัวธุรกิจตัวเทคโนโลยีตัวเว็บไซต์ตัวนวัตกรรมด้านการตลาดต่างๆที่เราเอาไปสื่อสารให้เขาเนี่ยเราก็จะได้ สองพัน เช่นกันเพราะฉะนั้นในพื้นที่ที่เราอยู่ เรามีคนขนาดไหนเรามีธุรกิจกี่ธุรกิจนะฮะ ลองคำนวณดูนะครับแล้วก็หาข้อมูลดูนั่นแหละครับคือแหล่งรายได้ในการที่จะทำให้เรามีรายได้เดือนละ สามหมื่น ได้ ส่วนข้อที่สามในการได้รับค่านายหน้าจากสินค้าตั้งแต่ ห้า ถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนเงินหยอดกระปุกออมสินนะครับเราเปิดหน้าไปกว้างๆมากๆเราเราเปิดให้คนเข้ามา shopping ในห้างออนไลน์เราเยอะๆนะครับมันก็จะเงินรายได้ตรงนี้มันก็จะเป็นกระปุกออมสินหยอดให้เราไปเรื่อยๆวันละร้อยคนร้อยคนพันคนหมื่นคนนะครับ แล้วเขามาเป็นลูกค้าประจำเรา ลองคำนวณเล่นๆดูนะครับสมมุติเขาซื้อสินค้าเดือนละสามร้อยบาทนะและจำนวนหมื่นคนเนี่ยมันเป็นเงินเท่าไหร่ สามร้อยคูณหมื่นแสนล้าน สามล้านนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินสามล้านเท่าไหร่ ห้า สามสิบห้า หมื่นห้า เห็นไหมครับเราก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมาแล้วเดือนละหมื่นห้า แล้วมันไม่ได้หายไปไหนเราก็ทำต่อสะสมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นกระปุกออมสินเราจะโตไปเรื่อยๆครับกระปุกออมสินมันก็จะโตไปโตไปทำให้เรามีรายได้แบบ passive income อย่างแท้จริงจุดนี้นะครับที่ทำเป็นรายได้อย่าง ที่มันทำให้เราเกิดรายได้แบบอย่างยั่งยืนนะครับระยะยาวเลย อ่าทำไมต้องซื้อเว็บไซต์ อี ยี่สิบสี่ mall ตรงตัวหัวข้อสีเขียวนะครับตัวหนังสือสีแดง ตรงนี้คือเหตุผลในการที่จะบอกบุคคลธรรมดาทั่วไปให้เขาเข้าใจว่าทำไมเขาควรซื้อเว็บไซต์ อี ยี่สิบสี่ mall เอาไว้ในครอบครองนะครับข้อที่หนึ่ง เขาจะได้เครื่องมือในการทำธุรกิจเว็บไซต์การค้าออนไลน์ที่มันซื้อขายกันได้ทั่วโลก ข้อที่สองการทำงานทั้งหมด คุณจะต้องลงทุนลงแรง แต่ที่สำคัญคือมันจะทำให้คุณมีรายได้แบบ Passive Income ข้อที่สาม คุณไม่จำเป็นต้องคิดเองออกแบบเองลงทุนเองในการสร้างเว็บไซต์ที่มีระบบการค้าออนไลน์นะครับ คุณซื้อเพียงแค่ หกพัน คุณ ถ้าคุณไม่ซื้อ หกพัน คุณคิดว่าคุณไปสร้างเองได้ไหมอ่าถ้าคุณคิดบอกว่าคุณสร้างได้แล้วคุณต้องใช้ทุนเท่าไหร่ นะครับนี่คือส่วนหนึ่งนะฮะที่ เรา ให้คุณเป็นผู้ตัดสินใจเราให้เพียงข้อมูลนะครับคุณต้องคิดเองเออเองตัดสินใจเองนะครับแล้วสงสัยตรงไหนสอบถามเราได้เราจะตอบคุณในทุกๆข้อครับข้อที่สี่ ไอ้ตัว หกพัน ที่คุณลงทุนไปเนี่ย มันจบเลยไหม มันไม่ใช่เท่าที่คุณนะครับ คุณสามารถกลายเป็นว่า หกพัน จริงแต่คุณสร้างมรดกให้ลูกให้หลานได้ จากตัวอย่างแรกนะครับคุณสร้างรายได้ไว้แล้วเนี่ยเดือนละ หมื่นห้าพัน พอมีคนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซื้อของมากขึ้นเรื่อยๆจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากคุณไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วรายได้ส่วนนั้นมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันจะถูกส่งมอบไปยังมรดกให้ลูกให้หลานคุณนะครับคนที่คุณลงชื่อไว้นั่นแหละครับ น้องคนนั้นนะครับเด็กคนนั้นนะครับจะมีรายได้ตอบรับอย่างเหมือนอย่างคุณเลยเขามารับช่วงต่อจากคุณนะครับนั่นหมายความว่าคุณสบายใจได้นอนตายตาหลับนะครับว่าไม่ต้องกลัวว่าลูกจะลำบากนะครับเพราะว่าพ่อทำไปให้แล้วแม่ทำไปให้แล้ว ตัวสีม่วงตรงนี้นะครับคือเหตุผลในการตอบเจ้าของธุรกิจนะครับ เราก็ต้องเหตุผลในการตอบประชาชนทั่วไปกับเหตุผลในการตอบ ผู้ประกอบการร้านค้าเจ้าของธุรกิจต่างๆจะ ใช้เหตุผลไม่เหมือนกันเพราะวัตถุประสงค์ในการนำไปใช้แตกต่างกัน ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของสินค้าต่างๆนะครับข้อที่หนึ่งคือคุณมีช่องทางการขายสินค้าเพิ่มขึ้นไม่ว่าปัจจุบันนี้คุณจะขายดีอยู่แล้วเท่าไหร่ก็ตามนะครับคุณจะมีช่องการขายเพิ่มขึ้น โดยเมื่อคุณขายผ่านทางเว็บไซต์ที่คุณซื้อเนี่ยมันก็เหมือนคุณเป็นเจ้าของเว็บ คุณสามารถขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะฮะ ข้อที่สอง คุณจะมียอดขายเพิ่มขึ้นจากการที่เปลี่ยนผู้ซื้อเป็นผู้ขาย สมมุติสินค้าพี่ดีมากเลยผมซื้อมาใช้แล้วผมชอบผมไปบอกต่อเพื่อนซึ่งถ้าในรูปแบบเดิมพี่ไม่ได้ซื้อเว็บผมอะครับพี่ก็ผมก็จะไปบอกเพื่อนทำไมอะในเมื่อผมไม่ได้อะไร แต่ถ้าเกิดพี่ซื้อเว็บผมไปแล้วพี่เอาสินค้าพี่ขึ้นเว็บ สินค้าพี่ดีผมไปบอกเพื่อนผมต่อตัวผมเองได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับมันจะทำให้สถานะของคนที่ซื้อเปลี่ยนเป็นผู้ขายแล้วพี่ลองคิดดูถ้าสินค้าพี่ดีมากๆแล้วมีคนชอบใจมากๆเขาไปแนะนำเพื่อนเรื่อยๆยอดขายพี่จะเพิ่มขึ้นขนาดไหนกับการลงทุน หกพัน บาทคุ้มค่าขนาดไหนพี่ลองคิดดูนะครับ ข้อที่สาม คุณจะได้กลยุทธ์การตลาด ทุกวันนี้พี่ค้าขายเนี่ยพี่มีกลยุทธ์ไหมพี่มีฝ่ายการตลาดไหม แล้วพี่ต้องจ้างเงินเดือนการตลาดพี่เดือนละเท่าไหร่ น้องๆที่คนที่มาทำการตลาดถ้ายิ่งเก่งก็เดือนละเป็นแสนนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนอกจากพี่ได้เครื่องมือในการค้าขายแล้วพี่ยังได้กลยุทธ์ด้วย ถ้าคิดไปแล้วเนี่ยพี่เสียเงิน หกพัน เนี่ยพี่ได้กลยุทธ์ตัว Testimonial ตัว Welcome Set ตัว Gift Set ตัว Buddy Set Buddy Hero พี่ไม่ได้จ้างนักการตลาดเลยนะแต่พี่ได้ นวัตกรรมการตลาดเอาไปใช้ฟรีๆเลยนะพี่ เหมือนจับเสือมือเปล่าเลยนะพี่พี่ไม่ต้องไปลงทุนอะไรเลยอยู่ๆพี่ก็ได้ไปใช้แล้วแถมมีเครื่องมือให้พี่ไปใช้ด้วยเพราะถ้าเกิดพี่มีกลยุทธ์จริงแต่พี่ไม่มีเครื่องมือคือพี่ไม่มีเว็บ อี ทเวนตี้โฟร์มอล ดอท คอม แล้วพี่จะไปใช้มันยังไง นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลนะที่พี่ควรซื้อเว็บผมนะ ข้อที่สี่ เป็นการลงทุนที่ประหยัดกว่าค่ายิง ad โฆษณา ทุกวันนี้พี่ยิง ad กี่หมื่นกี่แสนครับ นะแล้วพอพี่ยิง ad ไปกี่หมื่นกี่แสนเนี่ยลูกค้าซื้อเสร็จแล้วแล้วลูกค้าเขาเป็นลูกค้าประจำพี่ไหม แล้วถ้าเกิดเขาจะซื้อใหม่แล้ว ad พี่หายไปแล้วอ่ะพี่ไม่ได้ยิง ad หรือว่า ad พี่มันผ่านไปแล้วน่ะเขาจะทำยังไง ครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่ทุกครั้งที่พี่ยิง ad พี่ใส่ลิงก์สินค้าพี่ ที่อยู่ภายใต้ อี ทเวนตี้โฟร์ mall ตัวเนี้ยไปด้วยเวลาเขาจะซื้อต่อไปครับเขาก็จิ้มลิงก์ซื้อได้เลยเขาก็ติดตั้งแอป อี ทเวนตี้โฟร์ mall ซึ่งวันนี้พี่ซื้อเว็บไปแล้วเนี่ยมันก็คือเว็บพี่พอเขาซื้อเว็บไปเขาลงในมือถือเขาแล้วเขาอยากซื้อสินค้าพี่อีกเขาก็จิ้มซื้ออีกเห็นไหม ทำให้พี่ประหยัดค่ายิง ad จะตาย พี่ยิง ad หาลูกค้าใหม่ไปเรื่อยๆพอลูกค้าเก่าเขาก็ใช้ผ่านการซื้อทางเว็บนี่แหละมันจะง่ายเพราะฉะนั้นลูกค้าพี่ก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆข้อที่ห้า มีคนช่วยขายนะครับ มีเป็นนายหน้าหรือรีวิวสินค้าโดยที่พี่ไม่ต้องจ้าง ปกติพี่รู้ไหมการจ้างพวกคนมารีวิวสินค้าเขาคิดกันเท่าไหร่ ถ้าพี่ไม่รู้ผมจะบอกให้ เขาคิดกันครั้งละนะพี่นะรีวิวสินค้าเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย แล้วอย่างเนี้ยพี่เอาสินค้าพี่โยนเข้ามาใน Welcome Set นะ นะครับเรามีกลยุทธ์ที่ส่งตรงถึงผู้บริโภคคือ Welcome Set คือ Gift Set คือ Testimonial เนี่ยครับ คือ Buddy Hero เนี่ยครับกลยุทธ์พวกนี้แหละมันจะเป็นช่องทางในการทำให้สินค้าพี่ส่งไปหาเขานะครับพี่เสียเพียงแค่ต้นทุนสินค้า พี่ไม่ต้องเสียค่าจ้างคนไปยืนแจกพี่ไม่ต้องไปเสียค่าเช่าสถานที่สำหรับแจกพี่ไม่ต้องเสียค่าเดินทางพี่ไม่ต้องเสียค่าเก็บของพี่ไม่ต้องเสียค่าทำ kiosk เห็นไหมพี่มาใช้นวัตกรรมการตลาดของเราเท่านั้นเองพี่ แล้วคนเขาก็จะใช้แล้วเขาดีเขาชอบเขาก็เอาสินค้าที่พี่ให้มาใน Welcome Set เนี่ย ไปทำรีวิวพี่ก็ได้คนทำรีวิวสินค้าให้พี่ฟรีๆละ ครับ แล้วก็ข้อดีนะครับในการค้าขายกับ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall นะพี่ในการที่พี่ซื้อเว็บ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall ไปนะข้อดีของพี่เลยนะ พี่ได้รับเงินก่อนทุกชิ้น ทุกวันนี้พี่ขายอยู่บนแพลตฟอร์มไหนบ้างผมไม่รู้แต่ที่รู้ๆผมมั่นใจได้เลยว่าพี่ต้องได้เงินทีหลังพี่ต้องส่งของไปก่อนแล้วถึงได้รับเงินแต่พี่ซื้อเว็บตัวนี้ครับพี่ได้รับเงินก่อนนะ ลูกค้าสั่งมาปุ๊บพี่ได้เงินแล้วพี่ก็ค่อยส่งของนะ ข้อที่สองคิดค่าการตลาดในมาตรฐานเดียวกันนะครับไม่มีการผลักภาระไปให้เจ้าของสินค้า เวลาทำโปรโมชั่นต่างๆในแพลตฟอร์มอื่นอ่ะมันจะไปหักเอาจากพี่ถูกไหม นะครับเขาจะไปหักเอาจากรายได้พี่นะไปหักเอาจากต้นทุนพี่นะแต่ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall ไม่นะพี่ นะครับเขาไม่มีการมาทำโปรโมชั่นเพื่อเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองเอายอดเข้าตัวเองให้คนรู้จักเขาและเขาไปเอาเงินหักหักต้นทุนตรงนั้นไปจากมาจากสินค้าพี่นะของ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall เขาไม่มีนะพี่ ข้อที่สามนะครับ ค่าจัดส่งลูกค้าเป็นผู้จ่ายแล้วก็เป็นค่าจัดส่งที่ยุติธรรมนะครับไม่ใช่เป็นค่าจัดส่งที่บวกเผื่อกำไรเข้าแอปนะครับเพราะบางแอปเนี่ยมันมีการจัดส่งด้วยตัวเขาเองแล้วเขาก็เอากำไรส่วนนั้นอะเข้าไปในเข้าไปในระบบเขาเองเห็นไหมพี่แต่อันนี้ไม่ใช่เลยเกิดพี่อยู่ใกล้ใกล้ขนส่งประเภทไหนก็แล้วแต่พี่ก็สามารถส่งได้เลยนะครับตัวพี่เองก็จะสะดวกด้วยนะ ข้อที่สี่นะครับ ค่า จี พี หรือค่าการตลาดที่ต่ำคือเราขอกำไรพี่ขอค่าการตลาดพี่เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไปไหน ก็ไปแบ่งให้กับนายหน้าไงครับ ตัว ห้า step ตัวตามโครงสร้าง Union Network ไงพี่ ที่ผมเล่าให้พี่ฟังเมื่อตอนแรกเลยนะ คือเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่นี่แหละมาจัดสรรผลประโยชน์ให้ ข้อที่ห้า พี่มีโอกาสนะครับ ในการส่งสินค้าออกไปต่างประเทศได้ด้วย พี่ทำ packaging ดีๆ ทำมาตรฐานทุกอย่างดีๆ ทำให้ครบเนี่ยครับ ตัวตัวระบบเองเนี่ย เว็บที่พี่ซื้อเนี่ย มันสามารถส่งลิงก์ไปได้ทั่วโลกนะ พี่มีเพื่อนอยู่ต่างประเทศ พี่ส่งลิงก์สินค้าพี่ไปหาเพื่อนพี่ที่ต่างประเทศได้เลย เขาสามารถซื้อได้เลยนะพี่นะครับ แล้วถามว่า หกพัน เนี่ยคุ้มไหมพี่ อ่ะแม่งไม่ต้องตอบผมเอาให้จบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่คนที่ Copy นะครับ ในคลาสของประถมต้องเอาไปคุย เอาไปสอน สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดคือ keyword ในการเอาไปสอนนะครับ คือ wording ในการเอาไปสอน ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมมา มาขายพวกเรากันเองนะครับ นะ อ้าว ไปไหนแล้วโอเคครับ จบแล้ว มีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมบ้าง